กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สตาด้า chanel วี สอง และอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง สตาด้า chanel นะครับผมเนาะ วันนี้พอเที่ยงจะมาเว้าเกี่ยวกับ ตำลาวครับผมตำลาวตามจริงนี่พอเที่ยงลงไปแล้วตั้งแต่มื้อวานนี่ช่วงค่ำๆครับผมเนาะ เป็นชุดย่อๆชุดที่เด็ดๆที่แม่พักเพิ่นโทรมาบอกแต่ว่าตามจริงพอเที่ยงคุยกับแม่พักนั่นได้มาทั้งชุดเต็ม เพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนบางท่านคอมเมนต์มาว่าขอชุดเต็มแหน่พอเที่ยงพอเที่ยงก็เลยต้องมาจัดชุดเต็มให้อีกเนาะครับผมเนาะไผบ่มักถ้ามักแต่คิดว่ามักตั้งแต่ตัวที่แม่พักเพิ่นเน้นให้ก็เอาชุด สี่ตัวนั่นครับผมเน้นๆเนาะครับผมเนาะแต่ว่ามื้อนี้พอเที่ยงจะเว้าทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดที่แม่พักเพิ่นเน้นให้ เดี๋ยวเราไปถามเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวพอเที่ยงมื้อนี้จะบ่มีเสียงแม่พักนะครับผมเพราะว่าพอเที่ยงคุยกันแล้วก็เพิ่นตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าจะถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่แต่ว่ามีหลายคนอยู่หรอกครับเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าเอาชุดเต็มให้แน่พอเที่ยง ตัวไหนแม่พักวงให้ถ้าคือมากกับสิใส่คักๆเพิ่นว่าเนาะเอาเดี๋ยวไปกินนำกันครับตำลาวมื้อนี้เนาะตำลาวแม่พักวันที่ ยี่สิบสามเนาะจันทร์ยี่สิบสาม เอาครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บเดียวครับผม นี่ครับท่านผู้ชม สูตรเต็มเนาะครับผมเนาะแม่พักปรุงเต็มสูตร เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เคยเห็นสูตรนี้ครับผมได้เห็นตั้งแต่เป็นเลขเป็นสี่ชุดนี่แล้วก็โต๊ะกันนี่ครับผมเนาะอันนี้จะเป็นสูตรโคกใหญ่เลยครับผมโคกเต็มเต็ม โคกเด็ดเด็ด อ้าวเดี๋ยวพอเที่ยงอาจจะอธิบายให้ฟังเนาะ ไผมักรูดครับผมมักรูดให้รูดเก้าล่องศูนย์แม่พักคนว่าบ่ต้องล่องศูนย์หรอกเพราะว่าเก้ามาแน่นอนเพราะว่าขันมักรูดนี่ให้รูดเก้าไปเลยครับผม ล่องศูนย์เด่นเจ็ดแปดเก้า ถ้าโคกใหญ่นี่โคกใหญ่ขึ้นทั้งเทิงนี่ครับผมเพิ่นจะให้เป็นเก้าศูนย์เน้นๆ แต่ว่าตัวร่องมันก็เคยมาดิคือกันได้ครับท่านผู้ชม ห้าศูนย์เป็นตัวร่อง โคกน้อยโคกกลางเนาะครับผมเนาะก็จะเป็นเก้าแปด แล้วก็เจ็ดแปดโอ้ยผู้ท่านผู้ชมเห็นชัดบ่เนาะเนาะ เป็นเก้าแปดกับเจ็ดแปดครับผม แต่ว่าเพิ่นให้เน้นเก้าแปดเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าทั้งสองโคก ไม่ว่าจะเป็นโคกกลางหรือว่าโคกก็เป็นโคกใหญ่หรือว่าเป็นโคกน้อยเนาะครับผมโคกใต้โคกเทิงเนาะ ก็ให้ไปแล้วก็กลับมานํครับผม ไปแล้วก็กลับมานํเพราะว่าสองงวดแล้วที่เพิ่นให้ หกแปดออกแปดหกให้แปดเก้าออกเก้าแปดเนาะครับผมเนาะเอา กับพิจารณาเองครับผมแต่ว่าตัวกันนี่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับเรื่องกันนี่คือสอง สาม แปด หกแล้วก็หก สี่ อันนี้บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเพิ่นว่า คันมันหลุดมา จากโคกน้อยนี่มันสิมาสามชุดนี้เลย บ่บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งนี่ครับผม ถ้าหลุดมาจากโคกน้อยโคกกลางนี่เนาะมันจะเป็นสอง สาม แปด หก หก สี่นี่ได้เลยครับบ่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนี่เนาะ เพิ่นว่าตัวนี้บ่ต้องกลับเพิ่นว่า ขันมามาตรงๆ แต่ว่าแม่พักเพิ่นก็ยังมั่นใจเป็นเป็นโคกโคกใหญ่กับโคกน้อย นี่แค่สี่สี่ตัวนี้เท่านั้นได้ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับชุดเต็มมัน โคกเต็มเต็มเลยเต็มสูตร มันก็จะมีทั้งศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปดแล้วก็เจ็ด แปด เจ็ด แปดนี่เพิ่นเป็นหยังที่จังไหมาอีกพอเที่ยงกับบ่ฮู้เพราะว่ามันก็โคกเล็กมันก็มีอยู่แล้วเนาะโคกกลางน่ะมันก็มีอยู่แล้วเจ็ด แปดครับผม นี่เป็นของ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับผมเนาะ เป็นจันทร์ที่ยี่สิบสาม ตำเล่าแม่พักแม่พักพาไปเที่ยวต่างประเทศครับผม แล้วก็ตำมาให้สองโคกโคกก้อนนั่นก็เป็น เก้าแปดกับเขาได้ครับท่านผู้ชม เก้าแปดบางคนบอกว่าเอ้าบ่เห็นคลิปพอเที่ยงคือว่ามันเข่าเพิ่นว่า มันคลิปนั่นพอเที่ยงบ่ได้เอาลงครับบ่ได้ลงตำลาวแต่ว่าพอเที่ยงลงเป็นตำไทยครับ เพราะมันช่วงนั้นมันเป็นช่วงค่ำแล้ว พอเที่ยงก็ได้บ่ได้ลงครับผม แต่ว่าเป็นท้ายคลิปแม่พักเพิ่นจะบอกมีหลายคนหลายท่านเพิ่นอย่างนี้ดีครับเพิ่นบอกว่า ตำลาวมื้อนี้แปดสองกับแปดเก้าเด้อเพิ่นว่า ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกมาอย่างสั่นครับผมแต่ว่าบางคนอาจจะบ่เห็นเนาะคันเบิ่งคลิปบ่ละเอียดครับผม เพราะว่าทุกอย่างเฮาต้องเฮาต้องเบิ่งเวลาเบิ่งคลิปเฮาต้องเบิ่งตั้งแต่หัวให้มันจบเลยครับผมเบิ่งให้จนจบเพราะว่าบางครั้ง หลังๆท้ายๆคลิปจังซี่ ผู้ให้คลิปมาอาจจะเว้าอย่างอื่นมาอีกแทรกซ้อนเข้ามา เฮาก็บ่สามารถจะบอก เอฟ ซี ได้เนาะเพราะมันเป็นท้ายคลิปแล้วฉะนั้นแหละเวลาเบิ่งคลิปให้เบิ่งจนจบเด้อครับเบิ่งแต่ต้นจนจบ อย่าข้ามเอาครับนี่เป็นตำเล่าของแม่พักเด้อครับผม ตำเล่าแม่พักแม่พักสิพาไปกินตำเล่าจันทร์ที่สิบสามเนาะครับผมเนาะเอา นี่ล่ะครับผมรูดเก้าล่องศูนย์เด่นเจ็ดแปดเก้า โคกใหญ่บนก็คือเก้าศูนย์ห้าศูนย์ โคกน้อยล่างก็คือเก้าแปดเจ็ดแปดครับผมทั้งสองโคกนี่บ่ว่าล่างบ่ว่าโคกน้อยโคกใหญ่นี่ก็ไปแล้วก็กลับมานำแต่ว่ากันนี่ สอง สาม แปด หก หก สี่นี่บ่ต้องกลับครับผมถ้าหลุดมาจากโคกกลางนี่จะมาสามจุดนี้ทันทีเลยบ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง ชุดเต็มๆเลยก็คือศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด แปดนี่ครับผม เพราะว่าพอเที่ยงลงคลิปไปแล้วเมื่อวานนี่ตอนค่ำๆเนาะครับผมเนาะ พอเที่ยงจะ คัดให้จะซ้ำนี่ครับ โคกน้อยโคกใหญ่แล้วก็ โคกที่กัน สามโคกนี่ครับผม จะบ่มี ครบสูตรแนวนี้ครับผมเนาะอันนี้พ่อมันมากครบสูตรแล้วพอเที่ยงก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเอาแบบเต็มสูตรมาเนี่ยพอเที่ยงว่าสั่นเดี๋ยวสิเลือกก็เองดอกเพิ่นว่าคกไดมักก็สิกินเพิ่นว่าคกไดบ่มักก็บ่กินเพิ่นว่าเนาะพอเที่ยงก็เลยจัดให้ครับผมเนาะอ่ะสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ วันที่ยี่สิบสามนี่ก็ให้ทุกท่านมีความสุขได้เฮกันตึงตั้งตึงตั้งเนาะครับผมเนาะได้พากันจับเงินแสนครับผมเนาะอ่ะ สุดท้ายนี่พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภคำจุนหนุนดวงนี่สิครับผมเนาะเพราะว่าเคยมีเคยมีอีหลีครับเคยมี เอฟ ซี บูชาไปจากพระเทืองแล้วเพิ่นโทรกลับมาบอกพระเทืองว่าโอ้แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพระเทืองเอ้ยว่าซั่น บัดนี้เราจะลังเข้ามาห่านเจ้าของขอบคุณพระเทืองหลายๆเด้อเพิ่นว่าเอาท่านใดอยากได้เอาไปใส่ขาซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา